นี่ครับ มาหมื้อนั้นมารอบแรกหญ้ามันบ่ได้ตัดนะครับมันมันต้นตัดหญ้าหมดแล้ว เห็นบ่ เกลี้ยงกว่าเก่าเด้ บ่รกแล้วเด้ มาตอนแรกมันรกแฮงไหม เฮ้ย นี่ครับ ตัดหญ้าเรียบร้อยจ้ะ ถึงแล้วครับผมนี่บ่เนาะ ไปไป มาลุ้นเบิ่ง เป็นตา <laughs> เอ้ย สวัสดีครับผมนี่ก็ ลงมายามตอนที่เก่าครับ มาครั้งที่สองแล้ว จักสิมีบ่ดอกแต่ฝนตกเสมอนะ นะครับ นั่นนะ ฮะลองไปลุ้นกันเดี๋ยวมี อาจจะมีก็ได้หรือบ่มีก็ได้บ่ฮู้กัน ครับผมไปเบิ่งเลย มีบ่เนาะ เบิ่งทรงเป็นตามีบ่เลย นะมาลุ้นกันจักสิได้บ่ได้ดอก <laughs> บ่ได้ก็บ่ได้ครับตัว เส สียง เอาแม่นเสียงปลาดอกเนี่ยเนี่ยเสียงหมกหอย สงสัยจะได้แต่หอยเลยครับ เดี๋ยวดูกันที่ปลา ปลากระบอนหลายเลยหลายหลายน่ะบ่ลงมาไหม บ่ลง ปลาหลายครับแต่บ่ลงมาไหม บ่อเต็มเลย ปลาคอหน่อย แบบหลาย บ่ลงมาเลย ใหญ่กินเนาะ เออ บ่ต้องหมุนเรื่องหลายฟังเสียงบอกหอยล้วนๆ ได้บ่ได้ เอาไปก่อน ปีนี้ปลาขึ้นหน่อยเนาะ บ่ได้ครับผม บ่ได้บ่ได้บ่ลง ฝนก็ตกซุมื้อเลยยังบ่ได้เลย บ่ได้เลยครับ เอ้ยบ่ได้เลยครับผม บ่มีไหมปลาคอหน่อยตัวเดียวไปมันซะ มาเลยปลาคอหน่อยตัวเดียวครับ ปล่อยมันครับผม ยังที่ปล่อย เดี๋ยวมาหอย ใช่ ครับ มีป่าไหม เออผิดหวังยังไง เออ ผุละเดินหนาจะจะสิมายามด้วย อาจจะเป็นอย่าง โอ้ สรุปแล้วมันนี่ก็ บ่ได้เลยครับ มันบ่มีไหม ฝนตกซุมื้อเลยตกแห้งๆแต่ว่า ปลาบ่ลงเลยปลาหลายเลย ยางมือขบวน ต้องกันนาน บ่อนเต็มเลยปลาคอหน่อยนะมาลงไหม แปลกคือกันวะ เฮ้ย พุ่นละอีก <laughs> อาทิตย์หน้าสองอาทิตย์พุ่นละจะสิมาพุ่นเลย ประมาณนะผม วะเอาว่ากันมันต้องมีแล้ววะสักมือสิได้เห็นปะ ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะเพราะว่าจะไม่ได้พลาด คลิป ต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ครับผมไม่เป็นไร เอาละบ๊ายบาย เอาเลยครับผมมันบ่ได้ไหมก็ต้อง เหมือนกันเนาะมันบ่ได้ก็บ่ได้นะที่ว่าจังได เออ เบิ่ง วิวกับปลาเขาเกี่ยวหลังกันครับง่ายมาเลย อากาศดีแล้วมันเนี่ยฝนบ่เป็นตะตกแต่ก็บ่แน่หรอก มันชอบตกช่วงห้าโมงหกโมงนะ ครับผม เอาละครับไป กลับแล้วกลับแล้วไม่ได้ ยังไงก็ครับผม ตัดหญ้าแล้วดิ เฮ้ย บ่ได้ยังเลยผมเนี่ยบ่มานบ่รู้ เสียเที่ยวครับผม กลับแล้วครับกลับแล้วกลับแล้วประมาณครับวันนี้ประมาณ เดือนหน้าพุ่นละพอกันไหมนี่ก็จะมายามอีกเดือนหนึ่ง บ่มีไหม ฝนตกซุมื้อปลาก็หลายนั่นบ่ลงไหม เออ